สวัสดีผู้ติดตามรับชมนะครับ วิ่งกระเที่ยวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า อะไรเนี่ยโรสมอเตอร์คาเฟ่นะครับ ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์นะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนมา เดินชมบรรยากาศของตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ช่วงเย็นนะ อยู่นู้นนะไปไหมไปเราพากันไปเดินชมบรรยากาศแล้วนี่เป็น หน้าคาเฟ่นะครับที่เป็น เนี่ย วินเทจนะ <laughs> สวยสวยสวยเพื่อนสวย สวยงามมาก อาจจะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปชม บรรยากาศของตลาดนัดรถไฟนะครับ ช่วงเย็น สวยงามนะเมื่อกี้ถ่ายแสงกำลังดี ประมาณจะ4 โมงเย็นนะ เราลองมาถ่ายช่วงตอนมืดเป็นแบบไหน ตอนนี้แดดกำลังดี
เดินจนจะดำเลยนะเดินจนเสียบตัว
แป๊บเดียวรถจอดเต็มเลย นี่ถ้ามาเช้า
มาโล่งมาก
ตอนนี้คงไม่ได้
แมส
มีทิ้งแล้ว <laughs> ที่ตลาดรถไฟศรีนครินทร์นะครับ ช่วง ตอนนี้ประมาณ5 โมงเย็นกับ6 โมงเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนมาชมบรรยากาศกัน นี่จะมีร้าน มันเป็นร้านอาหารนะ ยำมั่วยั่ว yes by J บอลลูน เป็นร้านยำไหม สเต็กก็มีนะครับเพื่อนๆสเต็ก ลาบเป็ดปากสัน มันเป็นร้านลาบเป็ดนะ โอ้นี่เป็นร้านขายเสื้อผ้าต่างๆนะแต่ว่ายัง เหมือนยังไม่เปิดเลย พาชมบรรยากาศกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่เราเพิ่งมาครั้งแรกนะที่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์นะครับ พาไปเดินชมนะ เป็นร้านเสื้อผ้าเลย เสื้อผ้านะ ว้าว เข้าฝั่งนี้ก็ได้นะครับเมื่อกี้เรามา ที่ลานจอดเลย ไปเดินไปฝั่งนู้นกัน มีกาแฟโบราณด้วยนะแม่ มีกาแฟโบราณด้วยร้านเป็นร้านแบบ ค้าโบราณอะสไตล์วินเทจอะ อ๋อนี่มีป้าย ตลาดนัดรถไฟ นี่สวย ขออยากถ่ายรูปก่อนนะ ไปเดินไปนู่นกัน เดินไปเล่นฝั่งนี้กัน ฮะ ฟ้าครึ้มๆนะ น่าต้องสวนได้ รถไฟ ไปเดินต่อ ไปฝั่งนู้นก่อนแล้วกัน นี่ข้าวโพดคลุกเนยหมาล่า ไม้ละ5 บาท ยังขอเดินชนก่อน โอ้ นี่เป็นมันเกลียว
กินหมาล่า
ยังไม่หิว เดินดูก่อนไหม
มี
เดินดูก่อนโอ้ร้านลูกชิ้น ขายลูกชิ้นไหม
ฮะ ไม่เอาจะกินหมาล่า
น่ากินไหม กล้วยกล้วยเรื่องกล้วยกล้วย ร้านขายขนมนะ ไม่มีเมนูรถโรงเรียนด้วยโอ้โหนี่สวย นี่สวย สวยงามสวยงาม นั่นรถเขามาปลูกไอ้ต้นตะบองเพชรอ่ะ
ต้นตะบองเพชร
เขาเรียกอะไรต้นตะบองเพชรต้นอะไร สวยงามเลย พอดีสวยสวยสวย ไปต่อ รถไฟหมูกระทะโอ้รถไฟหมูกระทะ <laughs> อิ่มไม่อั้น ร้านรถไฟ รถไฟหมูกระทะไม่ใช่ร้านรถไฟ <laughs> ร้านรถไฟหมูกระทะ
นี่ไงต้น
ต้นสนได้อยู่ไหมเออนึกว่ามีแค่โซนนั้นนะที่ไหนได้มียาวไปเลย เออ ใช่ใช่
ซื้อปลูกอ่ะเนี่ย
อืม แคมปิ้งอะ นึกว่าเขามีแค่โซนตรงนั้นนะที่ไหน
อืม
ที่ไหนได้เขามียาวยาวลงไป น่าจะเป็นร้านอาหารนะลุงอ้วนอาหารอีสานนะ อืม เย็นดี โอ้เสื้อผ้านะครับ เท่ ผ้าเท่เท่ดีนะ เรียกผ้าอะไรเนี่ยอย่างเงี้ย
ข้าวเนี้ยนุ่มดี
ผ้าอะไรเนี่ย
ซื้อหน่อยดิใส่
กิบติดเสื้อ โอ้ หรือว่าเล็กๆไกลเหมือนกันนะ แสดงว่าเขาเปิดแต่เช้ามากเลยนะมีแต่เช้านะ แต่ว่าน่าจะเป็นแบบโซนคาเฟ่ด้วย อันนี้ไม่มีข้อมูลนะถ้าใครมีข้อมูลก็บอกมา
ดูซอยนี้ก่อน
เดินไปนะ เดินซอยนี้ก่อนก็ได้ เป็นร้านขายเสื้อผ้า เขาเรียกเขามีของ ขายนะขนมอะไรไหม คนเอ๊ะอะไรเนี่ย
ไม่
นี่ปลาหมึก เอ๊ะเจอของอร่อยเลย
คือชิมะ
โค้ก
กินโค้กทั้งวันเลย
โค้กหิมะ อร่อยสุดคือน้ำโค้กเย็นๆนี่แหละครับ
อากาศร้อนอ่ะ แต่ว่าตอนนี้มันฝนจะตก
โอ้สิ น่าจะเป็นแฟรนไชส์นะ ซื้อไหม
เช้าหน้า
ซื้อแฟรนไชส์โค้กให้เขาตั้งกันสักตู้ แสดงว่าเขามีคาเฟ่ตั้งแต่เช้านะ ใช่ไหม แบบนี้ลักษณะนะที่สวยงามมากเลย
รูปเนี่ย
คือเหมาะกับการถ่ายรูปอะเหมาะกับการมา เดินเล่นเดินชิลถ่ายรูปนะ เนี่ยโอ้ยแต่งตัวอย่างเงี้ยเข้าอยู่ วินเทจวินเทจ เดินต่อนะครับอันนี้เป็น
ดูเด็ก
คือโซนขายเสื้อผ้านะฝั่งนี้นะ
ๆเดินทาง
ก็จะมีแบบ ร้าน สไตล์วินเทจอะ ดูขายบางเป็นขายพวก บาร์พวกอะไรนะบอกนะผมไม่มั่นใจนะ
เมื่อก่อนน่ะเก่าๆอะ
แบบมีเยอะมากเลย ก็เป็นร้านกาแฟนะ ร้านกาแฟนะร้านเนี้ยร้านกาแฟ แสดงว่าร้านกาแฟเขาก็ต้องเปิดแต่เช้าอยู่แล้วใช่ไหม มีสไตล์วินเทจมากเลยนะครับ เอ็กมันก็เลยอุปุ อันนี้ต้นอะไรเนี่ย ต้นหมาก
ต้นอะไร ต้นอะไร
โอ้ ตรงนี้ก็มีลานจอดเลย ลานจอดรถเยอะนะครับเพื่อนๆ ก็ตกแต่งร้านสไตล์วินเทจนะ เหมาะกับการมาให้พวกเราถ่ายรูปนะแต่ง สวยงาม มี เครื่องดื่มนะให้เราซื้อดื่มกันนะครับ น้ำเหลืองๆมีฟองก็มี โอ้แดดยังไม่ลงเลยนะ กำลังสวยกำลังสวย เนี่ยข้างหลังก็จะมี ร้านคาเฟ่ coffee ต่างๆ เอ้าจะ6 โมงเหรอ แสงสวย แสงกำลังสวย
แม่ใส่วินเทจแบบนี้ไม่ได้แม่ใส่แบบ
นี่กำลังสวยเลยนะ เนี่ยสวย แสงกำลังสวย เนี่ยกำลังดีเลยสะท้อนมาสวยงามมาก เนี่ยตรงเหลืองก็สวยนะเนี่ย ตัวเหลืองๆ โอ้ตรงนี้สวยโซนทำโซนได้สวยงามมากเลยครับเพื่อนๆถ้า เราขอถ่ายรูปก่อนแป๊บนึงนะ แสดงว่าโซนนู้นจะเป็นโซนร้านอาหารนะ มันจะเป็นโซนแบบ อุ้ย ตุ๊กตาอะไรพวกนี้ โอ้ หน้านี้พรมเช็ดเท้าอะไรพวกนี้ก็ตุ๊กตาก็มีนะแม่เนี่ย นี่เป็นถุงเท้านะครับ มันน่าจะเป็นโซนอาหารนั้น ไปเดินดูตรงฝั่งนู้นแล้วกันนะแม่นะ แป๊บเดียวคนมาเต็มหมดแล้วนะ กี้คนยังไม่ค่อยเยอะเลยพอแป๊บเดียวคน
ก็เมื่อกี้ตอนเรามาถึง
<laughs> คือเหมือนรถกำลังเข้า
รถยังไม่มีเลย
พอสักพักมาแล้วแบบดูผู้คนเต็มเยอะมากเลยนะ ก็ เพื่อนๆนะครับตอนนี้เรายังอยู่ที่ตลาดรถไฟศรีนครินทร์นะครับ ตอนนี้เราเดินมาน่าจะเป็นโซน ร้านอาหารโซนอาหาร อ๋อตรงนั้นเป็นโซนอาหารฟู้ดแคมป์นะ เดี๋ยวเดินไปดูตรงสักหน่อยนะแต่ว่าเดี๋ยวขอ เดินเข้าไปในโซนนะโซนอาหารก่อน ตอนนี้ก่อนนะ ของน่ากินเยอะนะ โอ้ยเป็ดตุ๋นนะเฮ้ยขาหมู
เป็ด
ขาหมู
ไม่เป็นไร
โอ้เขาปั้นเลย <laughs> ปั้นแล้วมาเย็บปิ้งนะ สีสวย
มีสามมัน
น่ามากร้านน่ามากจริงๆเลย ก็ร้านอาหารเยอะนะครับเพื่อนๆก็มีให้เลือกนะครับนี่เป็นมันฝรั่งทอดนะ มันฝรั่งทอดกรอบ มีเคบับนะครับ ห่ออย่างดีเลยนะ ไปเราเดินชมบรรยากาศต่อแล้วกัน พาเพื่อนๆชมบรรยากาศยาวเลยนะร้านอาหาร เมื่อกี้เราพาไปดู พวกร้านเสื้อผ้าพวกอะไรหอมเนี่ย ซอส ไอ้ทะเลดองโอ้ อาหารทะเลอ่ะ หอยโอ้ปลาหมึกตัวใหญ่มากเลย ใหญ่มากเลย นี่ไก่เขย่า
กินหนังไก่
ไก่เขย่าวะ <laughs> เรือเสือ หนังไก่ทอด ไก่เขย่าเลยนะครับ
แม่ไม่เขย่า
Chicken Snake Station เนี่ย ปีกไก่เขย่า
พ่อจะเขย่า
ไม่ เป็นแม่ปุ่นนะ แม่ปุ่นไก่เขย่านะครับ อันแม่ปุ่นไก่เขย่า
เดี๋ยววันนี้ไม่เอาอะ มีค่ะไม่มี
ร้านอาหารเยอะมากนะครับ
ทอดเต็มกระทะเลย
กระทะทอดจากไหน
ทอด
ทอดมาแล้วบางส่วน
ไม่ใช่ทอด
หนังไก่จะทอดนานหน่อย
ต้องใช้เวลาทอด
60 บาท ได้แล้ว
โอ้เยอะนะ
ยังร้อนอยู่นะ ชิมไหม กินแล้วคอแห้ง กรอบอยู่เลย ก็เผา ก้อนใหญ่มาก อร่อยนะ กินเป็นนั้น เขาเรียกอะไร กุ้งถังอ่ะ โอ้มีคนมาขายแมงมีคนมาขายแทน โอ้น่ากิน โอ้มีหลากหลาย โอ้แมงน่ากินนะ ขอเดินชมบรรยากาศก่อนนะ มีร้านค้าเยอะบางทีแล้วเรา ขอดูบรรยากาศก่อนแล้วบางทีแล้วก็กลับมาซื้อ นะครับบางครั้งก็ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆเห็นว่าตอนที่เรากินหรืออะไรกันเนี่ยประมาณนี้เพื่อจะบางทีถ่ายให้ดูเป็นตลาดไปก่อนบรรยากาศตลาดก่อนแล้วก็ ดูว่าไหนที่มันน่ากิน คิดว่ามันแซ่บอ่ะ เราก็จะถึงจะกลับมาซื้อ นะครับทุกครั้งก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นแต่วันนี้ก็เป็นแบบเหมือนเดิมแล้วกันนะครับก็จะเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับบางทีเราก็อาจจะไม่ได้ แวะให้ดูโอ้โหจะมาเห็นมาแต่ไกลแล้วสุดๆนะ โอ้ยเฮียพล กะเพราถาด ว้าวโอ้นะ โอ้
เอาสักชามไหมล่ะคะ
เดี๋ยวเดินก่อนนะ ดูดิ เป็นภูเขาเล้ง กองภูเขาดูไข่เจียวไข่ดาวเขาก็ดาวไว้รอเลยนะ แบบ
ฝนตกค่ะ
ฮะอ้าวฝนตกแบบ มีแดดนะ เราล้างรถก็เรียกฝนอีกแล้ว ฮะ ตกเลยตกแบบมีแดดเดี๋ยวดูเขาผัดกะเพรากันนะ ผัดกะเพรา ฝนตกอ่ะเพื่อนๆ มาดู โอ้ ผัดอย่างนี้ต้องไฟแรงๆนะครับจะไล่น้ำมันไล่น้ำออก โอ้ผักบุ้ง ไฟแรงมาก เดินเดิน ซอยเนี้ย โอ้เล็งครับกองครับภูเขาก็เป็นเนื้อนะเนื้อนั่น บูดเนื้อ โอ้ลูกชิ้น ขนมปังกันนั่นเลย น่ากินมาก เวลาเรามาเดินตลาดแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็บางทีเห็นอะไรก็น่ากินไปหมดโอ้โหนี่ทำได้น่ารักนะ ผมวาดเอาเลยนะแล้วก็เหมือนการระบายสีแหละ ร้านนี้ดี ปลาเส้นเยาวราช ปลาเส้น ก๋วยเตี๋ยวเรือเฮียพล เยอะมาก ก๋วยเตี๋ยวเรือ
แล้วก็หมูไม่โรยแล้วหนึ่ง
น้ำข้นเลย
เล็กอะไรนะ
ข้นๆเลยนะก๋วยเตี๋ยวเรือเฮียพลนะครับสูตรอยุธยา ไข่ปลาบึก หมาล่า ว้าว โอ้ปลาแซลมอนนะ โอ้ทำได้น่ากินนะ ทำได้น่ากินมากนะ เอาสัวนะซูชิ โอ้ชิ้นใหญ่มาก ตอนใหญ่ๆเลย โอ้ร้านนี้น่าจะขายดีมากเลย ปลาหมึกขายดีมากเลย ไม้ใหญ่มากเลยนะ ตอนใหญ่มากเลยนะดูดิ โอ้มีหลายราคามากเลยนะดูดิ ราคาน่ากินนะ
กินอะไรอ่ะ
โอ้กุ้งแม่ ตัวละ300
นี่ไงเอาว่า
ยำหอยนะครับ ข้าวโพด นะหมูปลาร้า โอ้นี่ป่ะเนี่ย ไข่ โอ้ของแบบ
สุดยอดเลย
กุ้งเต้นนะ80 บาท ดูกุ้งเต้นอะไร80 บาทนะครับ
เป็ดเย็นๆนะคะถามได้จ้า
ขน มหวาน
ข้าวเหนียวมะม่วงไหมคะ
เดี๋ยวมะม่วง
ถามได้จ้า เข้าตาเปล่า
โอ้มะเฟืองนะ
ผลไม้20 บาท
ผลไม้นะครับ
ดูก่อนได้นะคะ
นี่ก็ผลไม้เหมือนกัน ทะเลดอง แซลมอน <laughs> อืม นี่จับไปเซ็นทรัลเนี่ยมีตั้งหอยนางรมมีตั้งอะไร
แกล้งกุ้ง
ไข่แมงดา
ถ้าจะกลืนน้ำลายทำไม
อ้าว
น้ำลายใหญ่อ่ะ
โอ้เดี๋ยวก็ทำกุ้งสวยเลยนะกุ้งสวยมากเลย
น่ากินจังเลยอ่ะ
โอ้ไข่ปลาหมึก
ไข่
ใหญ่มาก
ไข่
ไข่ปลาหมึก
ได้แล้ว
โอ้ สุดนะ อ๋อนึกว่าเป็นน้ำที่ไหนได้ไม่ใช่ <laughs> ลูกชิ้น ลูกชิ้นโรงเรียนข้างโรงเรียน เออทำได้มากเลยว่ะ ใช่ใช่ใช่ดูเขาแดงๆ40 บาท แรกๆนึกว่าเป็นน้ำแบบสตรอเบอรี่ปั่นหรืออะไรประมาณเนี้ยแต่ไม่ใช่ ปลาทอด อืม อ้าวฝนจะตกละ เฮ้ย ตกคนละฝั่งหรือเปล่า ฝั่งนู้นตกฝั่งนี้ไม่ตกหรือเปล่า
ตกเมื่อกี้ตกไง
อ๋อ คนเยอะนะ เสื้อผ้าก็มีให้เลือกเยอะ โอ้เดินแบบ เป็นชั่วโมงอ่ะถึงจะเดินหมด เสื้อผ้าเด็กๆนะครับ มีเสื้อผ้าเด็ก อืม โซนเสื้อผ้าแล้วโซนอาหารอยู่ฝั่งนู้น นะ เดินอีกไหมนะหรือว่าหาอะไรกินละ กินเองเหรอ เดินไปดูก็ได้อ่ะโอเคเพื่อนๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตลาดรถไฟศรีนครินทร์นะครับ มีแบบร้านอาหารเสื้อผ้า นะครับ แล้วก็ น่าจะมีแบบนั่งชิลนะครับตอนเย็นๆก็ฟังเพลงกันนะครับนี่ ถือว่าเป็นตลาดหนึ่งที่มีการคึกคื้นนะครับแล้วก็น่าเดินมากในช่วงเย็นนะครับก็ยังไงก็ ใครผ่านไปผ่านมาหรือต้องตั้งใจมาที่จะมาที่ตลาดนัดศรีนครินทร์แล้วก็มาเลยโอ้โหมีลุงกินน้ำด้วยนะ สวยงามมากนะมองเห็นเลยนะครับในกล้อง นะครับลุงกินน้ำยังไงก็ ขอตัวลาเพื่อนๆก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ๋ยจะเที่ยวนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ